ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองเชื่อมต่อกับความเป็นไปได้ทั้งหมดในโลกใบนี้ ฉันอนุญาตให้ตัวฉันรับพลังงานที่ดี พลังงานความรัก ความสุข ความสงบสุข จนเกิดแก่นแท้ภายในที่แข็งแรงภายในตัวฉัน ฉันมีความสุขมากๆ ฉันซาบซึ้งกับทุกๆอย่างที่ฉันมี ขอบคุณทุกๆอย่าง ขอบคุณความสงบสุขจากภายใน ขอบคุณความรักอันลึกซึ้ง ขอบคุณสุขภาพของฉันที่สมบูรณ์และแข็งแรงมากๆ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่มาเติมเต็มในชีวิตฉัน ฉันขอบคุณความอุดมสมบูรณ์อันมากมายมหาศาลในโลกใบนี้ ขอบคุณความมั่นใจในตัวฉันเองที่ทรงพลัง ขอบคุณอาชีพที่ทำให้ฉันเห็นคุณค่าภายในตัวเอง ขอบคุณที่ฉันได้เกิดมาในโลกใบนี้ ขอบคุณทุกๆความสุขของฉัน ขอบคุณทุกๆความสัมพันธ์ที่ทำให้เกิดขึ้น ขอบคุณความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ขอบคุณลมหายใจที่ทำให้ฉันมีชีวิตนี้ ขอบคุณร่างกายและจิตใจของฉัน ขอบคุณในวันนี้ที่ฉันมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงมากๆ ขอบคุณทุกๆความสัมพันธ์ที่มีคนดีๆเข้ามาในชีวิตของฉัน ขอบคุณความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนี้ ขอบคุณความอุดมสมบูรณ์มากมายมหาศาลอันเหลือเฟือ ขอบคุณความรู้สึกดีๆที่เข้ามาในชีวิตฉัน ขอบคุณทุกๆอย่าง ขอบคุณทุกๆความสุข ขอบคุณทุกๆสรรพสิ่งที่เข้ามาในชีวิตนี้ ฉันถูกล้อมรอบไปด้วยผู้คนที่รักฉัน และฉันก็ถูกล้อมรอบไปด้วยผู้คนที่ฉันรัก ขอบคุณที่มีทุกผู้คนและกัลยาณมิตรที่ล้อมฉันมีแต่คนคิดบวกคิดดีๆ ทุกอย่างที่ฉันต้องการ มีความเป็นไปได้ ฉันพอใจในแบบที่ฉันเป็น ฉันพอใจในแบบที่ฉันมี ฉันขอบคุณทุกๆชีวิตที่เข้ามาสนับสนุนฉัน ฉันปลอดภัยมากๆ ฉันจึงแผ่พลังบวกพลังดีๆออกมาให้กับโลกใบนี้ ฉันมีความสุขอย่างมากมายมหาศาล ฉันจึงสร้างรายได้อย่างมหาศาล และชีวิตที่ฉันจินตนาการได้เกิดขึ้นแล้ว ฉันสอดคล้องกับทุกสิ่งที่เป็นอยู่ ฉันรู้สึกถึงความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขนี้สามารถผ่านเข้าไปในทุกๆเซลล์ในร่างกายของฉัน พลังงานภายในของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข พลังงานภายในของฉันสอดคล้องกับทุกๆสิ่งที่ฉันต้องการ พลังงานภายในของฉันสอดคล้องกับสุขภาพที่สมบูรณ์แบบ ฉันเป็นหนึ่งเดียวที่สร้างสรรค์ ฉันมีพลังอำนาจ ฉันสามารถสร้างและลิขิตชีวิตได้ด้วยตัวฉันเอง ฉันรักงานของฉัน งานที่ฉันทำจึงมีความสุขมากๆ ฉันรักและชื่นชมผู้อื่น และผู้อื่นก็รักและชื่นชมฉันเช่นกัน ชีวิตของฉันจึงเดินไปตามจุดประสงค์ของมัน ความฝันทั้งหมดของฉันเป็นจริงแล้ว ฉันรู้สึกดีกับตัวเองมากๆ ขอบคุณที่ฉันนับถือตัวเอง ขอบคุณสำหรับความสุขของฉัน ขอบคุณชีวิตอันมีคุณค่าของฉัน ฉันรักตัวฉันเอง ฉันสอดคล้องกับทุกความสุข ทุกๆความสุขลึกเข้าไปในจิตใจของฉัน ฉันจึงสามารถส่งต่อความรักที่ไม่มีเงื่อนไขนี้ให้กับทุกผู้คน ความรักอันบริสุทธิ์นี้อยู่เต็มภายในหัวใจของฉัน ฉันรักร่างกายของฉันมากๆ เมื่อไหร่ที่ฉันกลับมารักตัวเองจากภายใน ฉันจึงสามารถส่งต่อความรักนี้ให้กับทุกผู้คน ฉันรักจิตใจของฉัน ฉันรักจิตสำนึกของฉัน ฉันรักทุกเซลล์ในร่างกายของฉัน ฉันรักชีวิตของฉันมาก และขอบคุณชีวิตที่สนับสนุนฉัน ชีวิตรักฉัน ทุกสิ่งในจักรวาลนี้กำลังทำงานเพื่อฉัน ฉันรักงานของฉัน และฉันพบความรักทุกที่ที่ฉันไป ชีวิตของฉันช่างมหัศจรรย์มากๆ ฉันประสบความสำเร็จ ฉันภูมิใจในตัวฉันเอง ฉันตระหนักรู้คุณค่าภายในตัวฉันเอง ฉันสามารถลิขิตชีวิตด้วยตัวของฉันเอง ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันมีพลังงานที่ไม่มีขีดจำกัด ฉันมั่งมีจากภายใน เพราะฉันรักและซาบซึ้งชีวิตของฉัน ขอบคุณทุกๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกเติมเต็มมากๆ ฉันมีความสุขมากๆ ฉันมีความอุดมสมบูรณ์มากๆ ฉันมีความมั่งมีและมั่งคั่งในทุกๆวัน ฉันปล่อยวาง ฉันเป็นอิสระ ฉันคือผู้สร้างที่ทรงพลัง ฉันรักตัวเองมากขึ้นในทุกๆวัน ฉันรักร่างกายและจิตใจของฉันมากขึ้น สุขภาพของฉันจึงดีขึ้นในทุกๆวัน ฉันจึงสามารถดึงดูดทุกอย่างเข้ามาในชีวิตได้อย่างใจฉันต้องการ ขอบคุณร่างกายนี้ ขอบคุณจิตวิญญาณนี้ ฉันรักตัวฉันเอง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ